และที่สำคัญคือวันนี้เนี่ย การ ระบบลีกของเราเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าไม่ได้มีอะไรพัฒนาขึ้นเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการการ
อืม
ถ่ายทอดสดผลิตภัณฑ์ที่จะออกมาสู่สายตาของแฟนคลับหรือแม้แต่การที่จะกระตุ้นให้แฟนคลับเข้ามาชมเนี่ยมันมีแต่สโมสรทำแต่ไทยลีกไม่ได้ทำเลย นะครับสมาคมฟุตบอลไม่ได้ทำเลย
อืม
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยคือต้องบอกจริงๆว่าเราก็ค่อนข้างรู้สึกกับผิดหวังกับ การบริหารณปัจจุบันนะครับเพราะว่าไม่ได้มีเรื่องใหม่เลย นะครับแล้วก็เราคิดว่าเหมือนกับเรายืนอยู่กับตัวเองอะนะครับการสนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนครับ
อืม ครับ
มันก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าในขณะเดียวกันเองผมคิดว่าจริงๆแล้วเราควรจะต้องมี อะไรใหม่ๆมากกว่านี้ยกตัวอย่างนะครับอย่าง F1 นะครับ
ครับ
เอาดารานักร้องนักแสดงนะครับมาร่วมชมร่วมเชียร์
โบก
ครับอย่างสมมุติว่า
ตุ้มตาม อะไรบ้าง
ใช่ครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการหาผลิตภัณฑ์ที่เอามา featuring กันไม่ว่าจะเป็นอย่างเลโก้ นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างดิสนีย์
อืม
หรือว่าการที่จะทำให้เด็กๆอ่ะเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นอ่ะจริงๆวันนี้
ครับ
creativity ของสมาคมฟุตบอลแล้วก็ไทยลีกต่ำมากนะครับ ต่ำจริงๆแล้วก็ผมคิดว่าวันนี้เราต้องการผมคิดว่าเราต้องเปลี่ยนแปลง
อืม
เพื่อทำให้ลีกของเรามันมีมูลค่ากลับคืนมาวันนี้สโมสรอย่างเดียวไปไม่รอดครับ อันนี้พูดตามตรงเลยนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอย่างเรื่องสถิติเนี่ย ผมคิดว่ามันคือสิ่งที่มันจะทำให้แฟนคลับหลายๆคนเข้ามาติดตามได้มากขึ้น สถิติการเล่นตัวเลขต่างๆนะครับเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ แฟนคลับที่เชียร์ฟุตบอลจริงๆจะเห็นได้เฮ้ยเราตั้งใจทำ นะครับอย่างในลีกใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ไป เขาก็จะมีผู้สนับสนุนอย่างน้อยๆเนี่ยอย่างค่ายเกมที่เขาทำฟุตบอล ทำเกมฟุตบอลอย่างจริงจังแล้วเขาเก็บอย่างจริงจังอย่าง EA Sport หรืออะไรพวกเนี้ยคือจริงๆแล้ว
อืม ครับ
เราจะต้องเอาเขาเราควรจะเชิญเขามาหรือ อย่างน้อยๆนำเขามาร่วมกันกับเรานะครับเพื่อทีมเราก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายลงเขาก็ได้มี exposure ทางด้านการตลาดนะครับรวมไปถึงเขาก็สามารถที่จะเก็บสถิติเราแล้วเราก็สามารถที่จะเอาสถิติพวกนี้ มาวิเคราะห์แล้วก็เอามาพัฒนาแผนการเล่นของเราได้นะครับการ นำดารานักแสดงดังๆเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งสมมุติว่าเราจะทำถ่ายทอดสดเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าระบบกล้องนะครับ หรือจอ LED ที่ติดอยู่ข้างๆสโมสรเนี่ยจริงๆแล้ว
อ่า
ถ้าสมาคมฟุตบอลไทยหา คนที่อยากจะมา รับเหมาตรงนี้ไปหรืออยากจะเป็นหรือหามาให้เพื่อ explore ทางด้านของการ ทำให้ eyeball ของคนที่มาดูฟุตบอลเห็นสปอนเซอร์ของสมาคมเยอะขึ้นน่ะมันก็เป็นผลประโยชน์ของสมาคมแต่วันนี้เทคโนโลยีใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆมันไม่มีเลยครับ
ครับ
ผมก็ได้อยู่ว่าโอ้โหเราก็หมดไปอีก2ปีแบบฟรีๆแล้วเนี่ยมันผ่านมา2ปีแล้วเนี่ย นะครับก็หวังว่า
อืม
จริงๆแล้วผมคิดว่าในวันที่2เนี่ยน่าจะมีข่าวใหญ่นะ น่าจะมีข่าวใหญ่ที่อาจจะทำให้วงการฟุตบอลเปลี่ยนไปทั้ง
อืม
ไปพลิกไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากคนได้ติดตามด้วยเพราะว่าผมว่าการที่จะตัดสินใจแยกลีกไม่แยกลีกเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ
เอาในส่วนตัวของฮั่นเองเนี่ย ในแนวคิดของการแยกลีกเนี่ย โอเคไหม
คืออย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยเราต้องมองว่า สมาคมฟุตบอลเนี่ย นำเงินของเราที่ได้จาก คือวันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อน รายได้อันดับหนึ่งของสมาคมฟุตบอลมาจากที่ไหนครับ มาจากไทยลีก
ครับ ใช่ใช่
มาจากลีก แล้ววันนี้สมาคมฟุตบอลมีหุ้นอยู่ ในสมาคมในไทยลีกอยู่ ผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณ 99% นะ
โอ้ 99รู้หมดละ
ครับเพราะ ก็คือกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาของสมาคมอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
อืม
ที่จะเอาเงินเหล่านี้ไปทีนี้เนี่ยเราเองเนี่ยในฐานะสโมสรสมาชิกเราไม่รู้เลย นะว่าเงินเหล่านี้ เอาไปใช้ทำอะไรบ้าง
อืม
นะครับแล้วความแฟร์คืออะไรคือเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งที่เรา ทำงานเลือดตาแทบกระเด็นเนี่ย
อืม
ทุกปีทุกปีทุกปีเราหาเงินมาจ่ายหาเงินมาจ่ายเนี่ยแต่คนที่ดูแลลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ย นะครับเราโดนลดแต่คนดูแลลิขสิทธิ์ได้เงินเต็มทุกครั้ง
อืม
อย่างเงี้ยมันแฟร์กับคนที่ทำงานหนักๆอย่างพวกเรา มากแค่ไหนครับ ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยแล้ววันนี้เนี่ยเรายังจะมีเคสที่เราจะต้อง มี หนี้ที่เราจะต้องจ่ายอีกนะครับ
อืม
ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับของสมาคมฟุตบอลเนี่ยในฐานะเราที่เป็นสโมสรสมาชิกเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็อยากที่จะเอาสิ่งที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของเราเนี่ยกลับคืนมาก่อน นะครับสมาคมก็มีส่วนร่วมได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่า
อืม
ก็ มาอยู่แล้วเป็นแต่ก็มาอยู่แล้วก็มาบริหารร่วมกันแต่สโมสรต้องมีบทบาทมากกว่านี้ นะครับนอกจากสโมสรแล้วเนี่ย
อืม
positioning ของสปอนเซอร์ positioning ของนักลงทุนต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเปิดกว้างให้เขาเข้ามาลงทุนบ้าง
ใช่
แล้ว โดยเฉพาะสปอนเซอร์เขาก็ควรจะต้องมีคนที่เป็นตัวแทนของสปอนเซอร์มานั่งอยู่ในบอร์ดบริหารของเราเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้รับฟังเขา ว่าเขาอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ ของเขาร่วมกับเราได้อย่างไรเพื่อที่จะมันจะได้เกิดความผูกพันและเขาจะได้เอาเงินเข้ามา
อืม
เพิ่มเติมในส่วนที่เราขาด นะครับ วันนี้ อันนี้คือจุดที่ผมคิดว่ามันสำคัญมากๆที่เราจะต้องพยายามหาเงินเข้ามาสู่ไทยลีก ให้ได้มากขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรา ต้องยอมรับความเป็นจริง นะครับส่วนในส่วนของการ concern ว่าพอแยกลีกไปแล้ว T2 T3 จะเป็นอย่างไรนั้นผมคิดว่า วันนี้เนี่ยคนทำฟุตบอลเนี่ย100 คน99 คนก็มาจากลีกรากหญ้าทั้งนั้นนะครับ
อืม
วันนี้เนี่ยถ้าวันนี้นะยอดของไทยลีกเนี่ยเราไม่ทำให้เขาเห็นนะครับว่ามันมีรายได้การันตีอย่างไรเนี่ยนะฮะ แล้ว ในอนาคตคนที่จะมาทำฟุตบอลจะลงทุนเพิ่มขึ้นนักธุรกิจหน้าใหม่ๆเข้ามาเห็นตรงนี้เนี่ย ถ้าธุรกิจมันไปได้ดีมากๆเนี่ย เราจะมีผู้เล่นรายใหม่ๆเข้ามาสู่สารระบบฟุตบอลไทยที่จะปั้น ทีมจากลีกล่างๆเนี่ยมาอีกเยอะนะครับ
ครับ
มันจะทำให้เงินเข้ามาสู่ระบบ โดยอัตโนมัติเองนะครับแต่ถ้าวันนี้เรายังเตี้ยอุ้มค่อมเนี่ยมันไม่มีทางที่จะทำให้ใครอ่ะ better off หรือว่าแต่ละคนไปได้ด้วยดีสักคนเลยนะครับเพราะฉะนั้น หลายๆทีมอาจจะ concern เรื่อง T2 จะได้เงินเท่าเดิมไหม T3 จะได้เงินเท่าเดิมไหม ผมคิดว่าก็ ต้องมาคุยกันว่าเราจะทำโมเดลของ T2 แล้วก็ T3 อย่างไรให้มัน efficient สูงสุดนะครับเราจะไปเอา
อืม
เงินสนับสนุนจากภาครัฐมาได้อย่างไรซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเงินที่ เรา อาจจะหลายๆคนอาจจะเคยอ่านในแบงก์ชาติปีหนึ่ง ที่เป็นรายงานของแบงก์ชาตินะครับปีหนึ่ง วงการฟุตบอลไทยทั่วทั้งระบบเนี่ยมัน ทำเงินรายได้หมุนเวียนเนี่ยประมาณ 30,000 กว่าล้านนะครับต่อปี
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ภาครัฐจะเอาเงินมาสนับสนุนเนี่ยไม่กี่ร้อยล้านเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
อืม
แลกกับการที่เราจะเอาภาพรวมของฟุตบอลไทยมัน drop ลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทุกคนก็ต้อง มีส่วนช่วยกันพัฒนาตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของไทยลีกหนึ่งเองเนี่ยคือถ้าแยกลีกไปแล้วผมคิดว่ายังไงก็ตามเขาก็ต้องเอาเงินลงมาช่วย นะครับในระดับ T2 T3 แน่นอน นะครับคือสิ่งที่ผมว่า
อืม
ผมเองก็มาจากรากหญ้าผมคงถ้าไม่มีลีกรากหญ้าเราก็มันก็ไม่ใช่ฟุตบอลที่สมบูรณ์ถูกไหมครับแต่วันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องขอเงินเราต้องได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐมาด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจทั่วทั้งประเทศเรามีเหตุผลมากพอครับที่จะเอาเงินมาใช้ครับนี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจทั่วทั้งประเทศนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นกี่ร้อยล้านแลกกับการหมุนเวียนเศรษฐกิจ 30,000 กว่าล้านเนี่ยมันน้อยมากครับ
อืม
มันน้อยกว่าเราทำโครงการทำโปรเจกต์อีกหลากหลายนะครับ